โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหว้านพัฒนา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพ และมาตรฐานในการให้บริการปฐมภูมิ พร้อมผู้เข้าร่วมรับฟังการประเมินทุกท่าน ด้วยความปิติยิ่ง โอกาสนี้ขออนุญาตนำเรียนทุกท่าน เข้าสู่ห้วงของการนำเสนอ และรับชมวีดิทัศน์โดยพร้อมเพรียงกันในลำดับต่อไปครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหว้านพัฒนา ตั้งอยู่บ้านหว้านพัฒนาหมู่ที่ 7 ตำบลบ่อแก้ว อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ห่างจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาคู 4 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลนาคู 6 กิโลเมตร โดยประชาชนในพื้นที่สามารถใช้เวลาในการเดินทางไปโรงพยาบาลนาคูไม่เกิน 8 นาที และห่างจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ 93 กิโลเมตร จากพีระมิดประชากรพบว่า กลุ่มอายุ 55-59 ปี มีจำนวนมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 9.29 แนวโน้มกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป มีจำนวนมากขึ้น และตำบลบ่อแก้ว เป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ในปีพุทธศักราช 2568 โดยจำนวนผู้สูงอายุคิดเป็นร้อยละ 22.80 ของประชากรทั้งหมดในพื้นที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหว้านพัฒนา เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพขนาดกลาง มีโครงสร้างการบริหาร โดยมีแพทย์หญิงณัฐวดี สุพิตาภรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาคู เป็นประธานคณะกรรมการประสานงาน สาธารณสุขระดับอำเภอนาคู และนายไกรทองชัยมัชชิม สาธารณสุขอำเภอนาคู เป็นผู้นำทีม นายจรูญ มูลเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหว้านพัฒนา นางนงมณี เพ็ญพิสาร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ชั้นหนึ่ง นางสาวลลิตา เงียบสดับ เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขปฏิบัติงาน นายอาคม อักษรศักดิ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชน นาย Tata Thanakatjanachock ตำแหน่งแพทย์แผนไทย ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย จำนวน 4 ด้าน ประกอบด้วย เวชกรรมไทย ผดุงครรภ์ไทย เภสัชกรรมไทย และนวดไทย นางวิภาวรรณ ชมพูทัศน์ ตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไป และนางสาวปิยพร เวินชุม ตำแหน่งพนักงานบันทึกข้อมูล วิสัยทัศน์ เครือข่ายแห่งคุณภาพชั้นนำที่มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศด้านการสร้างสุขภาพ และดูแลสุขภาพแบบองค์รวม พันธกิจ Mission 1 พัฒนาเครือข่ายบริการสุขภาพให้ได้มาตรฐาน Mission 2 พัฒนาและรับรองคุณภาพเครือข่ายบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ Mission 3 พัฒนาและเสริมสร้างพลังเครือข่ายในการจัดการปัญหาสุขภาพ การเข้าถึงหลักประกันสุขภาพ สิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า คิดเป็นร้อยละ 71.30 สิทธิประกันสังคม คิดเป็นร้อยละ 15.92 สิทธิจ่ายตรงกรมบัญชีกลาง คิดเป็นร้อยละ 9.93 สิทธิสวัสดิการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คิดเป็นร้อยละ 2.80 และสิทธิอื่นๆ คิดเป็นร้อยละ 0.05 อัตราการเกิดและการตายของประชากรในพื้นที่ เมื่อมองในภาพรวมย้อนหลัง 3 ปี พบว่ามีอัตราการเกิดลดลง และมีอัตราการตายเพิ่มมากขึ้น ร้อยละของสาเหตุการตายของประชากรในพื้นที่ เมื่อวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลัง 3 ปี จากสถิติพบว่า อันดับ 1 คือโรคมะเร็งชนิดต่างๆ อันดับ 2 คือโรคผู้สูงอายุ และอันดับ 3 คือโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ ตามมาด้วยโรคหัวใจล้มเหลว และโรคหลอดเลือดสมอง จำนวนผู้ป่วยนอก จำแนกตามสาเหตุการป่วยตามกลุ่มโรคที่ได้รับการวินิจฉัย ข้อมูล 3 ปีย้อนหลัง 3 อันดับแรก กลุ่มที่มากที่สุดอันดับ 1 ได้แก่กลุ่มระบบทางเดินอาหาร อันดับ 2 กลุ่มระบบกล้ามเนื้อ และอันดับ 3 กลุ่มระบบทางเดินหายใจ โรคที่ต้องเฝ้าระวังในทางระบาดวิทยา ข้อมูลย้อนหลัง 3 ปี ปีพุทธศักราช 2565 อันดับ 1 ได้แก่โรคโควิด -19 ปีพุทธศักราช 2566 อันดับ 1 ได้แก่โรคปอดอักเสบ และปีพุทธศักราช 2567 อันดับ 1 ได้แก่โรคอุจจาระร่วง สถานะทางการเงิน เงินบำรุงของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหว้านพัฒนา ปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือประมาณ 1,800,000 บาท การดำเนินงาน ในการจัดตั้งคลินิกต่างๆ เพื่อให้บริการปฐมภูมิ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน มีการประชุม วางแผน และบันทึกการประชุมทุกครั้ง มีแผนพัฒนาทรัพยากรบุคคล โดยการส่งอบรมฟื้นฟูความรู้ต่างๆ มีการพัฒนาเครือข่ายระบบสุขภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกำลังคนด้านสุขภาพ สู่ความเป็นมืออาชีพ มีการจัดการทรัพยากร โดยการสนับสนุนระบบบริการจากโรงพยาบาลแม่ข่าย ให้บริการปฐมภูมิโดยมุ่งหมายการดูแลสุขภาพของประชากรในพื้นที่รับผิดชอบ ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค ให้บริการปฐมภูมิในการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงโดยการจัดให้ความรู้ตามโครงการต่างๆจนผู้ป่วยสามารถดูแลตนเองได้อย่างมีคุณภาพ ให้บริการปฐมภูมิครอบคลุมทั้งระยะเฉียบพลัน ระยะเรื้อรัง ประคับประคอง และระยะสุดท้ายของชีวิต ด้านอาคารสถานที่มีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูร่มรื่นอยู่ตลอดเวลา มีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดสรรพื้นที่ให้บริการอย่างเหมาะสม สะอาด สะดวก และอากาศถ่ายเท มีลูกศรนำทางในการเข้ารับบริการคลินิกต่างๆ อย่างถูกต้อง มีตารางปฏิบัติเวรของเจ้าหน้าที่ และมีกล่องแสดงความคิดเห็น รับข้อเสนอแนะ และรับข้อร้องเรียนต่างๆ ด้านระบบสารสนเทศ มีสื่อดิจิตอลทางการแพทย์ สื่อให้ความรู้ต่างๆ มีแนวทางในการดูแลรักษาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และการส่งออกข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดเก็บข้อมูล และการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาในพื้นที่ มีการจัดเก็บข้อมูล
มีการดูแลจัดการปัญหาในพื้นที่
และการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาในพื้นที่
โดยมีโครงการทั้ง 18 โครงการ
เพื่อแก้ปัญหาที่พบในพื้นที่
มีการจัดเก็บข้อมูล
และปัญหาโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวาน มีโครงการพัฒนาระบบการจัดการโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ แหล่งทุนคือเงินบำรุง ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 30,000 บาท ปัญหาโรคไข้หวัดใหญ่ในพื้นที่ มีโครงการเฝ้าระวังโรคและภัยสุขภาพในชุมชน และโครงการความรู้สุขภาพและสุขภาวะประชาชนทุกช่วงวัย แหล่งทุนคือเงินบำรุง การให้บริการห้องฉุกเฉิน มีการทำหัตถการฉีดยา ทำแผล เย็บแผล ตัดไหม และการวินิจฉัยการรักษาโรคทางการพยาบาล มีสถานที่ที่เหมาะสม วัสดุอุปกรณ์อย่างครบครันในการให้บริการสุขภาพปฐมภูมิ ให้บริการทดสอบการตั้งครรภ์และการส่งต่อการฝากครรภ์อย่างมีคุณภาพ คลินิกสุขภาพเด็กดี มีแนวทางในการให้บริการและส่งต่อ มีการตรวจสุขภาพ ประเมินพัฒนาการตามช่วงวัย การให้วัคซีนตามเกณฑ์ปฐมภูมิ และการส่งต่อกลุ่มสงสัยล่าช้า งานโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง มีการคัดกรองค้นหาผู้ป่วยรายใหม่ เพื่อเข้าสู่ระบบการรักษาและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีการเปิดศูนย์ให้บริการคนไทยห่างไกล NCD และนโยบายนับขากของกระทรวงสาธารณสุข มีการจัดตั้งคลินิกให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ มีขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน และมีทะเบียนให้คำปรึกษา มีสถานที่ที่เป็นส่วนตัวเพื่อรับการบริการ การจัดบริการทันตสาธารณสุข บริการส่งเสริมป้องกันสุขภาพช่องปากตามกลุ่มวัย มีการบันทึกข้อมูลเพื่อเก็บสถิติ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเฉพาะราย มีขั้นตอนการให้บริการ และแนวทางการให้บริการที่ชัดเจน ให้บริการทันตกรรมขั้นพื้นฐาน โดยมีเครื่องมือสอดคล้องกับการให้บริการในระบบปฐมภูมิ การจัดบริการแพทย์แผนไทย มีตารางปฏิบัติงานของแพทย์แผนไทย มีสถานที่ที่สะดวกสบาย สะดวกในการทำหัตถการ ให้คำปรึกษาสุขภาพเฉพาะราย แนะนำการใช้ยาสมุนไพร และยาสามัญประจำบ้าน รวมถึงการปฏิบัติตัวแบบออนไซต์ในสถานบริการ มีการเข้าถึงระบบสุขภาพแบบออนไลน์ ให้คำปรึกษาผ่าน Facebook กลุ่ม LINE อสม. LINE ส่วนตัว และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อของเจ้าหน้าที่ รวมถึงเสียงตามสายในชุมชนผ่านผู้นำองค์กร การให้บริการเชิงรุกในชุมชน การออกเยี่ยมบ้าน การทำหัตถการ ให้ความรู้ ประชาสัมพันธ์ และเป็นวิทยากรโครงการต่างๆ ตามโอกาส มีการบันทึกข้อมูลเวชระเบียนอย่างครบถ้วน เพื่อให้ง่ายต่อการสืบค้น และบันทึกข้อมูลในระบบอย่างถูกต้อง มีการสั่งใช้ยาสมุนไพรมากกว่า 10 รายการ ตามเกณฑ์รพสสพท.ที่ได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลแม่ข่าย และผ่านการประเมินมาตรฐานโรงพยาบาลส่งเสริมและสนับสนุนการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก อยู่ในระดับดีเยี่ยม การจัดบริการกายภาพบำบัด โดยได้รับการสนับสนุนบุคลากรจากโรงพยาบาลแม่ข่าย กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู โรงพยาบาลนาคู โดยมีแนวทางในการให้บริการและส่งต่อที่ชัดเจน เป็นระบบ ประสานงานและส่งต่อข้อมูลผ่านช่องทางไลน์ ทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงระบบบริการปฐมภูมิเพิ่มมากขึ้น การจัดบริการในชุมชน มีการเยี่ยมบ้านตามหลักเวชศาสตร์ครอบครัว และฟื้นฟูสภาพในชุมชน โดยทีมสหวิชาชีพ CG และอสม.ประสานงานและส่งต่อข้อมูลผ่านไลน์เป็นหลัก กลุ่มเป้าหมายหลักทั้ง 4 ประกอบด้วย ผู้สูงอายุติดเตียง ผู้พิการที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เด็กพัฒนาการล่าช้า และผู้ป่วย Palliative Care มีแนวทางในการให้บริการที่ชัดเจน และบันทึกข้อมูลอย่างครบถ้วน ด้านการเฝ้าระวัง สอบสวน และป้องกันควบคุมโรค มีภาคีเครือข่ายควบคุมป้องกันโรคติดต่อ คณะผู้ทำงานมีศักยภาพทางวิชาการ จัดประชุมวิชาการฟื้นฟูความรู้โดยคับนาคูในปี 2567 มีคู่มือและแนวทางในการปฏิบัติงาน สอบสวนควบคุมป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ บ้านบ่อแก้ว หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 12 ตำบลบ่อแก้ว ระบบห้องปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข ผู้ปฏิบัติงานผ่านการอบรมฟื้นฟูความรู้ทางวิชาการ เน้นให้บริการตามศักยภาพ และมีการประเมิน EQA และมีการประสานงานส่งต่อกับโรงพยาบาลแม่ข่าย ทุกหมู่บ้านมีอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน หรืออสม.นักวิทย์ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีที่ปรึกษาทางวิชาการ และส่งต่อข้อมูลระหว่างนักเทคนิคการแพทย์ มีพื้นที่ วัสดุอุปกรณ์ และการบันทึกข้อมูลตามมาตรฐาน มีแผนสอบเทียบและบำรุงรักษาเครื่องมือทางห้องปฏิบัติการรวมระดับอำเภอ ปีงบประมาณละ 1 ครั้ง มีการประเมินเพื่อขึ้นทะเบียนหน่วยบริการปฐมภูมิ ตามระบบคุณภาพและมาตรฐานห้องปฏิบัติการ การจัดการเภสัชกรรมและงานคุ้มครองผู้บริโภค มีการส่งมอบยาคุณภาพที่ปลอดภัย มีบัญชีรายการยารพ.สต.และกรอบบัญชีเวชภัณฑ์ยา มีระบบแจ้งเตือนการสั่งใช้ยา ผู้ป่วยเฝ้าระวังการใช้ยา ปรับยาตามการทำงานของไต มีแนวทางส่งต่อผู้ป่วยแพ้ยาไปโรงพยาบาล และมีแนวทางในการออกบัตรแพ้ยาเบื้องต้นให้แก่ผู้ป่วยไปประเมินอาการแพ้ยาที่โรงพยาบาล มีตู้เย็นเก็บยาตามมาตรฐาน มีเทอร์โมมิเตอร์ที่ได้มาตรฐานและมีผลการรับรองผ่านการสอบเทียบแล้วไม่เกิน 2 ปี และมีการบันทึกอุณหภูมิสม่ำเสมอเป็นปัจจุบัน มีการแจ้งเตือนระบบคลังยา มีการระบุวันเปิด วันหมดอายุของยา มีการจัดเรียงยาแบบ First Expire First Use เกิดอุบัติการณ์ความคลาดเคลื่อนทางยาเพื่อส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้มารับ มีฉลากยาช่วยตรงตามมาตรฐาน RDU มีฉลากช่วย เช่นวิธีการใช้ยาหยอดตา วิธีการใช้ยาเหน็บ วิธีการผสมยาผง ส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล มีการติดตามการใช้ยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพของผู้ป่วยเรื้อรังที่บ้าน มีการดำเนินการตรวจสอบเฝ้าระวังอาหารสด อาหารแปรรูปในร้านค้า ร้านชำ ร้านนัด รถขายอาหารสด รอบรั้วโรงเรียน มีการอบรมอย.น้อย และอสม.นักวิทย์ ระบบป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ มีคำสั่งผู้รับผิดชอบงาน มีคู่มือการอบรม IC มีเวชปฏิบัติและแนวทาง มีทะเบียนเฝ้าระวังการติดเชื้อ มีการอบรมฟื้นฟู IC การตรวจสุขภาพของบุคลากร การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค และแนวทางการปฏิบัติเมื่อสัมผัสสารคัดหลั่ง การทำความสะอาดมือและการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลอย่างถูกต้อง มีระบบจัดการและการเก็บรวบรวมมูลฝอยติดเชื้อ ควบคุมป้องกันการติดเชื้ออย่างถูกวิธี มีโรงพักขยะติดเชื้อ และมีเส้นทางการขนส่งที่ปลอดภัย อโรคยาปรมาลาภา ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสดใสห่างไกลโรค ขอบคุณครับ อโรคยาปรมาลาภา ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสดใสห่างไกลโรค ขอบคุณครับ